มาครับ สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ผมสั่ง มอเตอร์ธรรมดาครับ มอเตอร์ขาวมาบูชิ แต่ มันรันมาแล้ว มอเตอร์ตัวนี้ นี่ครับ ร้านนี้ DVS อยู่นครสวรรค์นี่นะครับ ใกล้ๆ แล้วก็น้ำมันซิ่ง เอาไว้ใส่พวก ลูกปืน พวกชิ้นส่วนที่มัน เสียดสีใส่ได้ ส่วนในมอเตอร์นี่ผมใช้ แว็กซี่นะครับ ฉีด นี่แว็กซี่อันนี้ แว็กซี่ power oil ผมก็ไม่เซียนนะครับ ไม่รู้ว่ารันนานขนาดไหน ก็เลยลอง สั่งมอเตอร์ที่เขารันมาแล้ว คนที่เขารันเป็นนะครับ เลยสั่งมา เอามาลองดูดิว่ามันต่างกันยังไง ไอ้มอเตอร์ เดิมอันนี้ ผมก็ลอง รันเองดูแล้วนะครับ ก็ลอง จิ้มจิ้มไฟอ่ะ จิ้มแช่ดู แล้วก็ฟังเสียงเอา มันจะหมุน ผมก็บอกไม่ถูกนะ มันจะหมุนคนละเสียงอะ ตอนที่ยังไม่ได้ เพิ่มโวลต์กับไม่ได้ฉีดน้ำมันเนี่ย มันจะเป็นอีกเสียงหนึ่ง แต่พอฉีดน้ำมันเข้าไปเนี่ย มันจะดัง มันจะวีดขึ้น เหมือนรอบมันจะขึ้น ถ้าฉีดน้ำมันช่วยนะครับ เราก็ค่อยๆรันแช่เข้าไป ก่อนจะรันเนี่ยต้องดูก่อนนะครับว่ามอเตอร์หน้าหรือมอเตอร์หลัง เพราะว่าต้องรันให้ถูกขั้วมัน เดี๋ยวรันผิดขั้วแล้วมันจะ เวลาใช้เนี่ยมันจะไม่ดีครับ มาเดี๋ยวลองของผมก่อนนะ อันนี้เป็นเฟือง 3.5 ตอนแรกผมใส่อันนี้ น่าจะ 4 จุดเท่าไหร่ไม่ลืมแล้ว เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ดำน้ำตาล นี่ครับ G14 ดำน้ำตาล 4:1 คู่นี้จะเป็น 4:1 เปลี่ยนออกมาแล้ว เอามาใส่ 3.5:1 คือเฟืองไวสุด แต่มันก็อยู่ที่สนามด้วยนะ ใส่เฟืองไวบางทีมันก็ไม่ไวนะครับ ถ้าสนามที่มีทางชันๆเยอะเนี่ย เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน มอเตอร์ของผมเอง จะดูว่ามันต่างกันเยอะหรือเปล่า อันนี้ผมรันเองนะครับ แล้วก็ แก้ไขให้เฟืองเนี่ยมันลื่นขึ้น ล้างลูกปืน ลูกปืนใช้ไอ้นี่ล้าง ร้อนสัน นะครับ ได้ 21 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ่ายรูปไว้ก่อนครับ เดี๋ยวลืมอีก 21 แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยน ใส่มอเตอร์ที่ผมสั่งมาก่อน ว่าต่างกันเยอะเปล่า นี่ อันนี้ของผมนะ เดี๋ยวจะถอด อันเนี้ย ลองจน ขาแตกเลยนะ คว่ำมั่ง ถอดลอง นี่ครับ อันนี้รันมาแล้ว ที่สั่งมา ถ้ามันใกล้เคียงกันนะครับความเร็วถ้ามันใกล้เคียงกันเนี่ยแสดงว่าผมมาถูกทางแล้ว รันถูกทางแล้ว เดี๋ยวดูก่อน ว่าความเร็วมันจะใกล้เคียงกันหรือเปล่า ถ่านเดี๋ยวเปลี่ยนใส่ถ่านใหม่ครับ มาลองครับ21นะ เท่า กับมอเตอร์ผมเลย21 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เฟือง 3.5 อันนี้ ผมมาลองให้ดูเฉยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เซียนมือใหม่เหมือนกัน การเซตรถของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับ อันนี้ผมทำให้มันลื่นได้ที่สุดแล้วเท่านี้เนี่ย ส่วนไทเดเกอร์คันนี้ อันนี้เนี่ยอย่างลื่นเลยเนี่ย เป็น บูทตะไก่ด้วย แต่โคตรลื่นอ่ะ อันนี้มอเตอร์รันนะครับที่สั่งมาได้21 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยว ลอง วัดไทเดเกอร์ให้ดูดีกว่า รถมันโคตรลื่นเลยเนี่ย ผมลองเอาไปเล่นมันก็ไหวอยู่นะ น่าจะเฟือง 3.5 มั้ง น่าจะใช่นะ ไม่ได้แกะดูด้วย ได้มาถูกด้วยกันเนี่ย เปลี่ยนฐานก่อน เดี๋ยวทำยำอะไรเล่นด้วยครับ Open Box ยำอะไร เฮ้ย มันแรงอย่างวะเนี่ย22นะ23แล้ว ได้23ครับคันนี้ แต่รถมันโคตรลื่นเลยเนี่ยมอเตอร์เดิมเนี่ย มอเตอร์ขาวธรรมดา น่าจะรันมาแล้วแหละไม่น่ารอด แต่ได้23ตาไก่ลื่นนี่ เปิดเฟืองดูดีกว่า ไฮเดเกอร์ได้23เลย นั่นไงใช่ด้วย3.5 ฟ้าเหลือง G17 รถโคตรลื่นอ่ะ บูทอะไรก็ไม่มี ใส่ไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยทำ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเอามา ลองให้ดู ว่ามอเตอร์ที่รันมาแล้ว กับมอเตอร์ผมที่รันเองเนี่ย ว่าจะ โอเคหรือเปล่า ว่าผมทำถูกทางหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าผมว่าผมรันได้แล้วน่าจะ ถูกทางแล้วแหละ เพราะว่ามัน เท่ากันเลยประมาณ21ทั้งตัวที่สั่งมากับตัวที่ผมรันเอง จะให้ดีเนี่ย ผมว่าต้องรันเฟืองด้วย คือพยายามให้เฟืองมันลื่นที่สุดอะ ใส่พวกจระบี น้ำมันก็หยอดตามพวกตาไก่ถ้าใช้ตาไก่นะ ถ้าใช้ลูกปืนก็ ผมว่าล้างแค่รอนสันเนี่ย ล้างอย่างเดียวมันลื่นกว่าใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำมันไปมันเหมือนมันหนืดๆหน่อยๆแต่มันก็ลื่น แต่ถ้าล้างกับรอนสันเนี่ย มันจะแห้งเลย แต่ ผมว่า ถ้าไม่ใส่น้ำมันมันก็เสี่ยงลูกปืนแตกเหมือนกัน เพราะว่าล้างกับรอนสันเนี่ยมันจะแห้ง พอประกอบเสร็จแล้วก็ ใช้เครื่องรันเนี่ยครับคีบเลย คีบให้มันวิ่งไปข้างหน้านะ แล้วก็เปิดแช่ไว้ ให้เฟืองมันหมุน รันเฟืองก็คือให้เฟืองมันสึกอ่ะ ให้จุดที่มันสีกันเนี่ย สึกให้ลื่นที่สุด แต่ผมทำแล้วก็ เล่นเองประกอบเสร็จแล้วก็จอด ไม่ได้ไปแข่งที่ไหนอยู่แล้ว <laughs> ก็รันไปงูปลา อันนี้อยากรู้ครับ ว่าคนที่เขารันเป็นเนี่ย มอเตอร์มันจะ ต่างขนาดไหน ก็เลยสั่งมา กับน้ำมันซิ่ง ใครสนใจก็ ทักมาใต้เม้นต์ในคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งลิงก์ ร้านไปให้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ ลืมบอก เดี๋ยวคลิปหน้า จะทำคลิปเครื่องรันนี่ครับ ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูว่ามันใช้งานยังไง ไปเลยครับ